ก็ก็สวัสดีคุณดูเนี่ยทุกทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกม Mobile Legends กันอีกเช่นเคยกับกายคนเดิม สอง เค เอ็ม แซด
จ้าโน
วันนี้เราจะมาดัน rank เหมือนเดิมนะครับเก็บเก็บดาว เราอยู่นี่ครับ rank นี้แล้ว Master สามนะครับทุกคน
ปั่น
จะไป Master สองแล้วก็ Master หนึ่ง
งง
เอ้ย
ปั่นไม่เข้า
อ๋อใช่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 แล้วก็เราก็จะขึ้น Grandmaster นะครับทุกคน
โอ้ย
จะขึ้น Epic เอ้ย Epic Epic ขึ้นยากเปล่าวะไม่น่ายากหรอก
ไม่ยากหรอกแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แต่มันจะเริ่มตึงแล้ว
Epic ใช่เหรอ
เออเริ่มตึงตั้งแต่แกน Grand Master พวกมึงตึงเลย
Master ยังไม่ค่อยตึงใช่ปะ
Master ไม่ตึงแต่ Grand อะ Grand เริ่มตึง
Grandmaster เริ่มตึงแล้ว โอเคก็อยากจะลองสักหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ มาทุกคน เดี๋ยวเรากดเริ่มเล่น rank กันเลยฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคน ไป let's go
เรียบ
รอบนี้เราจะเปลี่ยนตัวเล่นนะครับทุกคน รอบนี้เปลี่ยนดีกว่าไม่เอาตัวต้นไม้ของพ่อละ
ปั่นโค
ต้นไม้ของพ่อเล่นไม่เข้าอ่ะ
อุ้ยแมงกี้
รอบนี้เราจะเล่นเอ่อไทเกียวดีกว่าวะ ไทเกียวน่าจะแรงอยู่นะ ไทเกียวจ๋า หรือว่าจะเล่นน้องนานาดีวะ
ตัวแม่งปัญญาอ่อน
น้องน้องนานามันบางเกินไปวะ
สวย
ไทเกียวยืนไหนยืนล่างเลยเหรอได้ได้ได้ไทเกียวยืนล่าง
ได้ฟอนต์มั่ง
เอาเป็นเซตระดับโปรเลยครับใช้แทนที่
อุ้ยเบเบ้โอ้โห
ฟิกเกอร์เอาเป็นฟิกเกอร์นี่ดีไหม
เว้ย
เฮ้ยไทเกียวให้ใช้เป็นสูตรไหนดีวะฟิกเกอร์นี่หรืออะไร
แล้วแต่เลย
เอาเป็นเพิ่มเลือดดีกว่าจะได้ถึกๆเฮ้ย skin เหรอ ใส่ skin ไฟด้วยมา ปลดล็อกเลย โอเค ใส่ skin เท่ด้วยไงประเด็น
อุ้ย
นี่ไงไทเกียว skin ใหม่
ไม่ได้ใบแดงครับ ไม่ใช่ตัวสุดท้ายครับ
ฝั่งนั้นเล่นอะไรอ่ะมีไทเกียวเปล่าไลลา
เว้ย
ฟังโก้เซเบอร์โอ้โหมาครบเลยวะจูลง
กูหลุดแล้วมึง ตัวนู่น
จูลงมาด้วยว่ะไอ้เหี้ย
ทำตัวจังไร
อัลฟา อะไรอะมิย่า บูเซ็กเทียนโอ้โหชื่อแม่งอ่านยากชิบเป่ง
Five seconds till the enemy reaches the
ไป
ไอ้กายมึงจะเล่นอะไร
ขนหน้าแข้งหลุดเลยเหี้ย
มึงมีกัน
ไอ้เหี้ยขนหน้าแข้งร่วงเป็นอะไรเลยเนี่ย กูไม่มีหรอกขนหน้าแข้งอ่ะ เพราะกูเป็นผู้หนุ่มเทสดี อ่าเอ้ยมันมาแล้วไลลามา โอ้โหไลลาไลลาจ๋าไลลาจ๋า มาให้พี่ปึ้มปึ้มหน่อยดีปึ้มปึ้ม เออ ปึ้ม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 เจ็บนะเจ็บนะอุ้ยมันดึงคลิป ไอ้ <laughs> เหี้ยโง่ ไอ้เหี้ยโง่ เอาเราเวลสองกันก่อนดีกว่า โอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่มึงโดนใบเหลืองครับแน่นอนครับ
โอ้ ยิงขว้างอะไรของกูวะเนี่ย อุ้ยเร็วสวยเวลสองแล้ว มาดิออกมาดิ ถ้ามึงออกมาเนี่ยกูพร้อมเลยนะ สวยล่วง เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเกือบตาย โอ้เหมือนเทลเลยวะ กูอยากล้วงในบอกเหมือนกันนะเว้ย ไอ้เหี้ยมันดึงโดนด้วยวะ มันดึงดีด้วยนะเว้ย ไอ้เหี้ยไม่ล่วงด้วยนะประเด็น ไอ้เหี้ยกลางกลางก็มา โอ้ my god ปล่อยมันไปก่อน ไอ้เหี้ยเซเบอร์มาตัวเซเบอร์มา
วันเสาร์เอ้ยเอ้า
มาดิมาดิมาดิ อุ้ยนิดเดียวนะตายไอ้เหี้ย เดี๋ยวรอของเดี๋ยวรอของได้ก่อน
เชี่ยอะไรวะ ตอนนี้คนละเกมอยู่ เชี่ยอะไรวะแม่งเกมเด้งไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
จังหวะเปิดนี่มีอะไรคนละเกมไอ้เหี้ยภูมิ
มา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 
เราไปชาติ เล่นนะมั้ง
ไม่ไหวรอก่อนเพื่อนไม่ไหวรอก่อน กำลังไป
เหี้ย
หนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เอามาหน่อยเอาไอ้เหี้ยแก๊กหน่อยไม่ใช่แก๊ก ไลลาไลลาโดนกูไลลาโดนกู ไลลาโดนกูเอ้ย โอ้ยเชี่ย ไหวปะน่ะไหวอยู่มั้ง สวยงาม เอาเรื่อง มาช่วยมาช่วยเพื่อนก่อน เอาเรื่องเอาเรื่องมามา ตัวเดียวไหวตัวเดียวไหวตัวเดียวไหว ไม่ไหวละไอ้เหี้ยไม่ไหวละไม่ไหวละไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วหนีก่อนไอ้เหี้ย จะตาย เคลียร์เคลียร์คลิปก่อนแล้วกัน เคลียร์คลิป แม่งมันไม่ยอมมาวะ เจ็บว่ะจะล้วงในบ่อหน่อยเฮียไม่กล้าเต็มแรมเลย ค่อยๆต่อเอาก็ได้ สวย เอาป้อมเลย เฮ้ยมันมาแล้ว มาละ หนีก่อน ล่างล่างไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงเลยวะ หวานเจี๊ยบเลยล่างอ่ะ กูขอ โอ้ยแม่งไอเด็กเคี้ย ไอเด็กเคี้ย ไอเด็กเคี้ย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  เด็กเคี้ย เด็กเคี้ยอ้า อ้าเจ็บเจ็บเจ็บ มา ไม่ไหววะ โอ้ยกูโดน โอ้โดนป้อมยิงว่ะแม่งดึงเข้าป้อมไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่อนไหวอยู่แล้วเอาเลย เพื่อนไหวอยู่แล้ว เซเบอร์ ไหวไหม ไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้ว ไหวว่าแล้ว ยังไงก็ไหวยังไงก็ไหว เราต้องไปเล่นเลนเลน ชัดเจนในเลนเราอะทุกคนชัดเจนในเลนเราอะ ชัดเจนในเลนเราเว้ยมาดิ ฟ้ามัน เฮ้ยมันขึ้นมาตีกันทั้งหมดแล้วว่ะ แตก ไปเคลียร์คลิปก่อนดีกว่า เคลียร์สายก่อน เคลียร์สายก่อน กวาดเรียบสวยป้อมบนแตกใช่ปะ ไปลุยบนเลย ล่อแม่งเลย ล่อแม่งเลย ล่อแม่งล่อแม่ง ไม่ไหวก็ออกไม่ไหวก็ออก เกิดใหม่เกิดใหม่ได้ปะเกิดเกิดใหม่ไม่ได้แล้ววะ อุ้ยสวย สวยตีตีแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู เฮีย ไอ้เฮียมันตันกู หนี หนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน แตก ป้อมแตกแล้ววะ เอาเรื่อง มามามาเพิ่มกี่ดาววะรอบนี้ เยส เยส ได้ทั้งสองดาว เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องลงแรง รอบนี้ใครเอ็มวะ โอ้ผมไม่ได้เอ็มวะไม่เป็นไร ไอ้นั่นได้เอ็มไอ้เหี้ยแม่งแต่แรงจริงยอมรับ ผมเก็บไปได้ตัวเดียวเองอะ อย่างแรง อะไรวะเย้ได้อีกวะ อาจจะยัง ไอ้เบนซ์แรงอะไรวะ อะไรไททัน อีลิกวะ มาสเตอร์อุ้ยไข่วะเนี่ย หืมเอาเรื่องนะเอาเรื่องอยู่ เอาไอไอภูมิมึงเล่นเหรอ ภูมิมึงเล่นโมบายเหรอ เอาแล้วมึงเชิญกูมาได้ไงอ่ะ เนี่ยดูดิ เออเบนนี่ว่ะ ไอเบนเชิญ นึกว่าไอภูมิ เอากดเลย มันไม่กดอ่ะ อีพิกแบนหกตัว มา มันจะเล่นไหมนะ ถ้าไม่เล่นก็ออกก่อน
I hope I didn't forget
ไม่เล่นแน่เลยว่ะ ไม่น่าเล่นว่ะ มันไม่กดอ่ะ เดี๋ยวสุ่มก่อนสักที ได้ตัวอะไรวะ เฮ้ย ได้ตัวใหม่ เอาตัวนี้เลย ถาวร พา power source โอ้โห เอาเรื่องว่ะ สวยนะ เอาเรื่อง <laughs> มันแลกได้ด้วยเหรอวะของ
It feels like the stars are.
เอาเรื่อง เจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน see you ครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันนะครับ